สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยนะลูกนะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำการทบทวนสระในภาษาไทยต่อเนาะ โดยการทบทวนนะคะเราจะเน้นที่การให้เด็กๆนั้นได้ทำใบงาน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทบทวนสระอะไร เด็กๆพร้อมไหมลูก พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะในส่วนของใบงานทบทวนสระเนาะจะเป็นสระโอ โดยด้านบนของใบงานนะคะครูออยจะเขียนสระโอให้เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นตัวอย่างก็คือเหมือนกับตรงนี้เลย รูปภาพที่ครูออยกำลังขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆเจอใบงานใบนี้กันไหมลูก ใครเจอแล้วอยากทำไปพร้อมๆกับครูออย เด็กๆระหว่างนี้เขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้นป.1 แล้วก็เขียนเลขที่รอเลยนะคะ ส่วนใครนะลูกจะนั่งฟังครูออยเล่าเรื่องราวต่างๆ หรือชี้แจงการทำใบงานก่อนแล้วค่อยทำตอนที่ผู้ปกครองเด็กๆว่างก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่ว่ากันเนาะ เอาที่เราสะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สระที่ครูออยจะให้เด็กๆได้ทำใบงานเพื่อเป็นการทบทวนคือสระโอ ซึ่งสระโอนะคะก่อนอื่นเลย เด็กๆสังเกตที่ด้านบนหรือหัวบนของใบงาน สระโอนะลูกจะมีสระโอกับสระอะ เพราะฉะนั้นสระโอจึงเกิดจากการผสมรวม หรือเกิดจากการรวมกันระหว่าง 1 เลยคือสระอะไรลูก สระโอ และ 2 คือสระอะไรคะ สระอะ ซึ่งสระโอเวลาเราเขียนกับพยัญชนะต้นเราจะเอาไว้ที่ไหนลูก เราจะเอาไว้ข้างหน้าตลอดเลยนะคะ ส่วนสระอะเอาไว้ที่ด้านหลังของพยัญชนะต้น ใบงานที่เด็กๆได้รับไป จะเป็นการโยงเส้นจับคู่ภาพให้สัมพันธ์กัน โดยจะมีรูปภาพแทนพยัญชนะมาให้ จากนั้นเด็กๆต้องดูให้ดีว่าแต่ละรูปภาพนั้นตรงกับพยัญชนะตัวไหน โดยพยัญชนะคือกอไก่ไปจนถึงฮอนกฮูก ต้องดูให้ดีว่าแต่ละตัวตรงกับตัวไหนนะลูก พอเรารู้แล้ว เราโยงเส้นจับคู่คำให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างข้อ 1 เป็นสระโอแล้วตรงกลางเป็นงู เพราะฉะนั้นงูก็คืององูนะคะ ก็จะเป็นงอโอโงะ ก็คือโยงไปที่ไหนลูก เดี๋ยวครูออยโยงเป็นตัวอย่างเลย เอาสี แดงในการโยงเนาะ โอเค เวลาเด็กๆโยงนะคะ ครูออยย้ำนิดนึงเนาะว่าให้เด็กๆนั้นวางไม้บรรทัด วางทาบก่อนเลยนะ แล้วก็โยงให้มาตรงๆเนาะ แต่ครูออยนะคะจะทำผ่านโน้ตบุ๊กก็เลยจะโยงลากมาเลย แต่เด็กๆต้องทำสวยกว่าครูออยนะลูก เพราะฉะนั้นตรงนี้งอโอโง ถึงแม้ว่าการเขียนจะเป็นแบบนี้แต่สะกดคำพยัญชนะต้นมาก่อน แต่การเขียนที่ถูกต้องแบบนี้นะคะ ถัดมาคือเป็นลิงอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นพยัญชนะตัวนี้ก็ต้องเป็นลอลิง เวลาอ่านสะกดคำลอโอโลอยู่ตรงไหนลูกลอโอโลอยู่ตรงไหนคะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง เราก็โยงเส้นลงมาสวยๆนะลูกนะ จากนั้นเป็นรูปสัตว์อะไรลูก ช่วยครูออยมองสิคะ เป็นรูปสัตว์อะไรเอ่ย หนู เพราะฉะนั้นคือนอหนู นอโอโน นอโอโนอยู่ไหนลูก อยู่ที่นี่นะคะ ที่เหลืออีก2รูปเด็กๆลองไปดูโยงเส้นเอง ซึ่งครูออยพาเด็กๆทำในคลิปเป็นตัวอย่างแล้วทั้งหมด3ข้อ ซึ่งวันนี้นะคะใบงานของเราเนาะจะเป็นสระโอ ผสมหรือประสมกับพยัญชนะ โดยที่ยังไม่มีตัวสะกดนะ ซึ่งถ้าหากว่าสระโอพยัญชนะต้นแล้วมีตัวสะกด สระโอจะเกิดการลดรูปก็คือหายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนเป็นพื้นฐานสำหรับน้องป.1 ก่อนเนาะ และใบงานใบนี้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นครูออยฝากอีกหนึ่งกิจกรรม นักเรียนโยงเส้นจากคู่ภาพให้สัมพันธ์กันเสร็จแล้ว เด็กๆลูกอ่านคำทั้งหมด 5 คำในใบงาน โดยอ่านแบบสะกดคำอัดคลิปเข้ามาแลกเปลี่ยนส่งมาแลกเปลี่ยนกันในห้องป.1 นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กอโอโกไม้ตีโก งอโอโง ลอโอโละแบบนี้เลยนะลูก ส่งเข้ามานะคะ 5 คำอ่านสะกดคำลงไลน์ห้องป.1 เนาะเดี๋ยวครูออยจะรอดูว่าใครจะเป็นคนเก่งแล้วก็คนกล้าแสดงออกสำหรับห้องป.1 นะคะสำหรับใครที่ยังอ่านไม่คล่องแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกนะลูก เด็กๆฝึกอ่านแล้วลองส่งมาเลย ไม่ต้องอายกันลูก เราเป็นเพื่อนกันนะคะ เราก็แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการอ่านเนาะหรือใครจะทำกิจกรรมอะไรพิเศษเนี่ยก็ส่งมาแลกเปลี่ยนกันกับเพื่อนนะลูกเนาะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ